กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้วันนี้สู่เรื่องราวของเจ๊ฟ้าสาวใหญ่ผู้พ่ายรักกันเพื่อนถูกทหารเกณฑ์รุ่นน้องหลอกให้รักหลอกให้หลงเปทุกสิ่งให้ทุกอย่าง สุดท้ายท้ายสุดทหารเกณฑ์รุ่นน้องก็ทิ้งไปมีคนใหม่ มันช่างชีช้ำกระหล่ำปีซะเหลือเกินสำหรับเจ๊ฟ้าคนนี้กันเพื่อน ขณะที่อายอ่านข้อความนี้ น้องได้มาฮอดลักซี กำลังถูกเขาปี้อยู่ให้ไม่ใช่นับหยอกหยอกคนบ้าอะไรขี่รถไปให้เขาเอาเออพูดไปเรื่อย เรื่องราวของเจ๊ฟ้าผู้พ่ายรักจะมีที่มาที่ไปยังไงเหตุผลคนใดแกถึงถูกหลอกคลิปนี้มีคำตอบ เชิญสดับรับฟังเรื่องราวของเจ๊ฟ้าสาวใหญ่ผู้พ่ายรักกันเลยครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในเขตเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดชัยเลียงเชียงรายกันเพื่อนมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สี่สิบสี่ ปี ชื่อเล่นว่าฟ้าผมก็เรียกสั้นๆว่าเจ๊ฟ้าก็แล้วกันเป็นสาวสวยหน้าตาดี นมประมาณ ห้าร้อยซีซีกันเพื่อนได้ขาวได้อวบใส่แว่นคาวาอี้กันเลยทีเดียว ตัวของเจ๊ฟ้าเธอเป็นไม้กันเพื่อนตรงนี้เองมีลูกติดหนึ่งคนเป็นแม่ไม้ทรงเครื่อง หน้าตาน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณสี่ปีก่อนเธอได้เลิกลากับสามีกันเพื่อน หลังจากนั้นเธอก็ครองตัวเป็นโสดเรื่อยมาตัวของเจ๊ฟ้าประกอบอาชีพตัดขนหมอยซอยขนดากเปิดร้านเสริมสวยกันเพื่อน นอกจากนี้ยังมีอาชีพเสริมในการเขียนแบบออกแบบบ้านกันเพื่อน ลักษณะแบบนี้เธอก็ทำมีรายได้เดือนหนึ่งประมาณ สามสี่ หมื่นกันเพื่อน จังหวะนี้เองเจ๊ฟ้ารู้สึกเหงาจิ๋มและเหงาใจเปล่าเปลี่ยวเดียวดายกันเพื่อนห่างกระเจียวมานานเห็นไม่ใช่นับหยอกหยอกห่างมือชายมานาน เธอก็เลยไปเล่นแอปหาคู่กันเพื่อนปรากฏว่าไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสองปี ชื่อเล่นว่าเต๋าผมก็เรียกสั้นๆว่าบักเต๋าก็แล้วกันกันเพื่อนไม่ใช่เต๋าหัวโจกไม่ใช่เต๋าหัวโปกแต่ประการใด แต่เป็นเต๋าทหารเกณฑ์กันเพื่อน ตัวของบักเต๋าเป็นทหารเกณฑ์รู้สึกเปล่าเปลี่ยวเดียวดายเหงากระเจียวเช่นเดียวกัน ก็เลยมาเล่นแอปหาคู่สองคนนี้ก็เลยปะกันในแอปเจอกันในแอปกันเพื่อน หลังจากนั้นตัวของเจ๊ฟ้ากันเพื่อนเห็นว่าบักเต๋าหน้าตาหล่อเหลาเอาเก่งกันเพื่อน เธอก็เลยทักไปหากันเพื่อน เธอจ้าเธอจ้าเหงาไม่จ้าตรงนี้คุยกับเจ๊หน่อยกันเพื่อน ตัวของบักเต๋ามันชอบสาวรุ่นใหญ่หรือยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจ ก็เลยพูดคุยกับเจ๊ฟ้ากันเพื่อนพูดคุยกันมาอยู่ประมาณ สองสาม เดือน หลังจากนั้นตัวของบักเต๋าตัดสินใจเกี่ยวรถบขสแดงมาหาเจ๊ฟ้ากันเลยทีเดียวกันเพื่อนมาหาถึงบ้านมาหาถึงเชียงรายกันเพื่อน ตัวของเจ๊ฟ้าก็ไปรับที่บขสกันเพื่อนในจังหวะแรกที่เจอกัน ตัวของบักเต๋าปรีมาหาเจ๊ฟ้ากันเพื่อนจุบไปที่หน้าผากหนึ่งทีเจือบลักษณะเป็นแบบนั้นไป สร้างความสัมพันธ์แรกรักกันเพื่อนจังหวะนี้เองเจ๊ฟ้าก็เขินอายกันเพื่อนบ่ายเบี่ยงนิดนึงกำกำปั้นทุบไปที่หน้าอกของบักเต๋าดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บบาบาบาอายคนมาจุบหน้าผากกลางบขสแบบนี้ใครก็อายกันเพื่อน หลังจากนั้นสองคนนี้ก็มีการพูดคุยกันอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ตัดสินใจสานสัมพันธ์ลงลึกกันกันเพื่อนสองคนนี้จูงมือกันไว้เปิดโรงแรมนอนกันเพื่อนนำกันอ่องลองอ่องลอง ตัวของบักเต๋าไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนเอาปืนใหญ่ที่เขาพกติดตัวมาจากบ้าน สอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาของเจฟ้ากันเพื่อนเสียงดังโครกให้ไม่ใช่นะเสียงดังกึดกึดกึดห่างมือชายมาสี่ปีตรงนี้ต้องมีฟิตกันบ้างกันเพื่อน ตัวของเจฟ้าอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนตัวร่อนเป็นตะแกรงโรงสีพร้อมกับร้องครวญครางอ้อย อ้าย อ้ายเสียววังขาเหลือเกินเต๋าจ๋าเสียววังขาเหลือเกินเต๋าจ๋าลักษณะเป็นแบบนั้นไปสองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์อ่องลองอ่องลองกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของเตฟ้าติดอกติดใจในรถสวาทของบักเต๋ากันเพื่อนไอชิบหายบันเดาดีเหลือเกินกันเพื่อนตัวของเจ๊ฟ้าก็เลยนัดบักเต๋ามากินเรื่อยๆกันเพื่อนจังหวะนี้เองมีความสัมพันธ์กันเรื่อยๆอยู่ประมาณ ห้าหก ครั้งกันเพื่อนนัดกันมา something จิงกระเบลมีการ smoke โกกด่ากันหลังจากนั้นตัวของบักเต๋าก็เดินเกมแรงกันเพื่อนตัดสินใจแชทมาหาตัวของเจ๊ฟ้าบอกเจ๊จ้าเจ๊จ๋าผมเอาจริงผมเอาเจ๊ฟ้ากันเพื่อนตรงนี้อยากจะมีเมียอยากจะมาอยู่กับเจ๊ฟ้ากันเพื่อนเจ๊ฟ้าบอกว่ามาเลยมาเลยจังหวะนี้เองไม่มีใครขัดไม่มีใครห้ามเจ๊ก็เหงาเธอก็เหงามาอยู่ด้วยกันกันเพื่อนตัวของบักเต๋าก็ห่อเสื้อผ้ารงตุงนางพรงพรังกันเพื่อนมาอยู่กับเจ๊ฟ้ามาอยู่ที่บ้านของเจ๊ฟ้ากันเพื่อนในจังหวะนี้เองตัวของบักเต๋ายังเป็นทหารเกณฑ์กันเพื่อนมันก็ไปไปมามาหลังจากบักเต๋ามาอยู่กับเจ๊ฟ้าเครื่องสูบก็เริ่มทำงานกันเพื่อนมันเริ่มขอเงินเจ๊ฟ้าครั้งละพันสองพันเนื่องจากว่าเงินเดือนทหารเกณฑ์ไม่พอใช้ตัวของเจ๊ฟ้าก็ไม่ขัดจัดให้ตลอดกันเพื่อนขอมาก็โอนให้ขอมาก็ให้ไปกันเพื่อนสองคนนี้ก็ใช้ชีวิตกันมาเรื่อยๆแทนที่บักเต๋ามันจะสำนึกบุญคุณกันเพื่อนข้าวแดงแกงร้อนที่เจ๊ฟ้าให้ไปแทนที่จะสำนึกว่าเจ๊ฟ้าให้มันโก่งตึงๆตรงนี้มันหาไม่กันเพื่อนตัวของบักเต๋ามันมีนิสัยเจ้าชู้กันเพื่อนตามสไตล์วัยรุ่นมีการไปจีบคนอื่นมีการไปพูดไปคุยกับคนอื่นกันเพื่อนบางทีมันก็นัดสาวไปนอนที่โรงแรมกันเพื่อนปรากฏว่าเจ๊ฟ้ากันเพื่อนนั่งอยู่ในบ้านดีๆก็มีสาวทักแชทมาหาบอกว่าให้จ่ายค่าตัวมาด้วยไอ้เต๋ามันเอาหนูกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของเจ๊ฟ้าได้แต่ชีช้ำกระหล่ำปีกันเพื่อนจิ๋มก็ให้เลียทิ้งเจ๊ได้ไงกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของเจ๊ฟ้าต้องจ่ายเงินค่าตัวให้กับหญิงสาวคนนั้นกันเพื่อนเธอก็เลยตั้งเงื่อนไขกันเพื่อนอยากให้บักเต๋าเป็นคนดีกันเพื่อนอยากเอาบักเต๋าเป็นผัวตัดสินใจไปเซ็นทะเบียนสมรสกับบักเต๋ากันเพื่อนตรงนี้บักเต๋าก็ไม่ขาดกันเพื่อนขอโอกาสเจ๊ฟ้าโดยการไปเซ็นทะเบียนสมรสกันแล้วก็สัญญิงสัญญาว่าจะรักเจ๊ฟ้าตลอดไปกันเพื่อนเหมือนความรักจะดีกันเพื่อนปรากฏว่าบักเต๋ายังเดินรูปแบบเก่ายังใช้นิสัยเดิมกันเพื่อนทักแชทไปหาคนนู้นคนนี้กันเพื่อนไปสโมกโกกดักไปโกงตึงๆกับสาวอื่นอยู่เรื่อยๆตัวของเจ๊ฟ้าได้แต่ก้ำกลืนฝืนทนกันเพื่อนทำยังไงได้หลงกระเจียวไปแล้วให้ไม่ใช่นับใจมันรักไปแล้วกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของบักเต๋าเดินเกมแรงกันเพื่อนขอบิ๊กไบค์ขอแท็บเล็ตกันเพื่อนอยากจะได้บิ๊กไบค์ขี่เฉิดฉายในหมู่บ้านกันเพื่อนตัวของเจ๊ฟ้าก็ให้สัญญิงสัญญากันเพื่อนบอกจะซื้อบิ๊กไบค์ให้แต่มีเงื่อนไขให้บักเต๋าไปสอบติดทหารก่อนกันเพื่อนตรงนี้จะซื้อบิ๊กไบค์ให้ตัวของบักเต๋าก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะสอบให้เจ๊กันเพื่อนตัวของเจ๊จะได้สบายในบั้นปลายของชีวิตผมเป็นข้าราชการตัวของเจ๊จะได้ใช้สวัสดิการกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป เป็นการตกลงแลกเปลี่ยนกันกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดตัวของบักเต๋าก็ทำไม่ได้แถมมาสร้างเรื่องใหญ่กันเพื่อนในจังหวะนี้เองตัวของบักเต๋ามาอยู่ที่บ้านของเจ๊ฟ้าตัวของเจ๊ฟ้าก็อาศัยอยู่กับลูกสาววัยสิบสองปีกันเพื่อนวัยกำลังน่ารักกระจุมกระจิ๋มกันเพื่อนปรากฏว่าในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดตัวของบักเต๋าเข้ามาหาลูกสาวเจ๊ฟ้ากันเพื่อนกำลังจะโก่งตึงๆกำลังจะลวนลามอนาจารกันเพื่อนตัวของเจ๊ฟ้าเขานอนอยู่ในบ้านกันเพื่อนได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่ในห้องของลูกสาวเขาก็เลยตื่นมาดูกันเพื่อนเห็นแต่บักเต๋ากำลังโก่งตึงๆกันเพื่อนกำลังจะจ่อกำลังจะแทงลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของเจ๊ฟ้าก็เลยด่าบักเต๋ากันเพื่อนไอ้ชิบหายไอ้งูเห่ากินบนเรือนขี้บนหลังคากันเพื่อนเกิดการทะเลาะวิวาทกันหลังจากนั้นบักเต๋าก็เลยตัดสินใจหอบเสื้อผ้าพรุงพรังกลับบ้านไปกันเพื่อนหลังจากบักเต๋าออกจากบ้านของเจ๊ฟ้าไปหลังจากนั้นเจ๊ฟ้าก็ไม่สามารถติดต่อบักเต๋าได้อีกเลยกันเพื่อนจนกระทั่งบักเต๋าปลดทหารกันเพื่อนตรงนี้มันไม่ได้สอบต่อทหารแต่ประการใดมันหลอกเจ๊ฟ้ากันเพื่อนหลอกเอาบิ๊กไบค์หลอกเอาแท็บเล็ตกันเพื่อนตัวของเจ๊ฟ้าก็เลยตัดสินใจนัดบักเต๋ามาเซ็นใบหย่ากันเพื่อนก่อนหน้านั้นแต่งงานกันอย่างดิบดีเซ็นทะเบียนสมรสตอนหลังมาเจ๊ฟ้าไม่เอาแล้วกันเพื่อนตัดสินใจหย่ากับบักเต๋ากันเพื่อนแทนที่เรื่องราวมันจะจบด้วยการหย่ากันปรากฏว่าญาติของบักเต๋ากันเพื่อนมีการข่มขู่เจ๊ฟ้าเนื่องจากว่าตัวของเจ๊ฟ้ากันเพื่อนไปแจ้งความจับบักเต๋าในข้อหาอนาจารลูกสาวแกกันเพื่อนญาติของบักเต๋ามีการข่มขู่กันเพื่อนบอกจะฆ่าทิ้งทั้งแม่ทั้งลูกบอกจะฆ่ายกครัวกันเพื่อนตัวของเจ๊ฟ้าเธออดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนเสียทั้งเงินเสียทั้งตัวชีช้ำกะหล่ำปีเกินจะให้อภัยกันเพื่อนตรงนี้เองเธอก็เลยตัดสินใจออกมาร้องสื่อออกมาขอความเป็นธรรมกันเพื่อนสุดท้ายสุดเรื่องราวนี้ก็เลยมาจบที่รายการโหนกับเสาให้ไม่ใช่นะโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยกันเพื่อนตัวของเจ๊ฟ้ามาเล่าถึงความชีช้ำกะหล่ำปีของแม่ไม้คนนี้ผู้คนก็เห็นอกเห็นใจกันกันเพื่อนแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอเองเป็นคนเลือกเธอเองเป็นคนทำกันเพื่อนเลือกที่จะเดินทางนี้บทสรุปสุดท้ายตัวของคุณหนุ่มกรรชัยก็เลยให้จบเรื่องจบราวกันไปกันเพื่อนในรายการมีการโฟนอินไปหาครอบครัวของบักเต๋าครอบครัวของบักเต๋าก็รับปากรับคำว่าจะไม่มายุ่งมาเกี่ยวกับเจ๊ฟ้ากันเพื่อนตัวของเจ๊ฟ้าก็เลยรับปากกับคุณหนุ่มกรรชัยว่าหลังจากนี้ไปจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับบักเต๋ากันเพื่อนจบกันด้วยดีแยกย้ายกันไปเติบโตกันเพื่อนเรื่องราวของเจ๊ฟ้าผู้พ่ายรักก็จบประมาณนี้ในรายการโหนกระแสกันเพื่อนส่วนเรื่องคดีความที่ตัวของเจ๊ฟ้าไปแจ้งจับบักเต๋าในข้อหาอนาจารลูกสาวอันนี้ก็ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวของเจ๊ฟ้าผู้พ่ายรักกันเพื่อนไปมักบักน้อยๆไปมักผู้บ่าวซ้ำน้อยแต่กระเจียวมันใหญ่เธอก็เลยชีช้ำกระหล่ำปีเธอก็เลยผิดหวังกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนสำหรับสาวแก่แม่ไม้สำหรับสาวลูกตีกันเพื่อนตรงนี้จะรักใครชอบใครก็ดูกันให้ดีไม่ใช่เอาความเงียบความเหงานำพาชีวิตมันก็จะมีแต่ความชิบหายไวป่วงเข้ามาในชีวิตเหมือนกับเจ๊ฟ้ากันเพื่อนฝากไว้ในช่องข้อนี้ไม่ใช่นะหยอกหยอกฝากไว้ในช่องฟิตฝากไว้ให้คิดกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผ ม